แม่ตักแกงหวาน
หลังจากดำนานะครับ เมนูเที่ยงนี้นะครับมีแกงหวาย อันนี้แกงไก่
เอาต้อนมาลูกบอก
ปลาปลาต้มปลา
อ๋อแกงปลาบอกโอ้เนื้อมันไก่เลยเนาะ
อันนี้แกงหวายเนี่ยเพื่อ
ปลาอย่างคือตัวใหญ่แท้
มาได้ อันน้องนี่เอาเอาของหวานมาลูกบอกไหนแกงหวาน มันเด้พอไปแล้วผมไปหายเจ้าแล้วอะไรเกาะ
มีของหวานนะครับนี่
มีแกงอะไรบ้างนะครับผมดูนะครับ แกงโอ้ต้มปลาครับของมัก
ต้มปลาบึก
น้องนิว ครับ
ต้มปลาหมึกครับผม
ปลาบึก
แล้วนี่ช้อนเหรอลูกอ่ะ
อ๋อปลาหมึกครับ
ช้อน ตุ้มตามเติมมาลูกบอก
ครับน้ำมันเบิดครับ
โอ้จะกินแต่น้ำมาลูกบอก
ครับมากินแต่น้ำ
มานาสามถ้วยคนเดียวนะนะนะกินคนเดียวนะสามถ้วยนะมานาครับผม ไม่มีคนมานั่งกินด้วย
น้ำลุง เดี๋ยวน้ำให้ลุงก่อน
อยากได้ขนมหวานเนี่ย
ลุงน้ำ
ได้ค่ะได้ค่ะว่าจะไปได้ยากค่ะเขาจะให้บอก
ครับผม นะครับผม
ขอให้บอกให้จะตักให้เลยนะคะ
กินขนมหวานก่อนข้าว
ขนมหวานนะขนมหวาน
เอามามาอาจารย์มาให้ลุงจกเอา
นั่งกินอยู่ในสวนยางนะครับ
ซ่อมได้ไหม จะไปซ่อมได้ไหม เอาอะไรเป่า
กินข้าวกับแตงโม อะไรอะไรแปดนาทีเหรอ จะแปดนาที ตอนนี้ยี่สิบสี่นาทีแล้วครับ อาลาสิ
งั้นก็ขอจบคลิปนี้ก่อนครับขอบคุณครับที่มาสตอรี่วันนี้ครับกินข้าวด้วยกันครับผม
ทำไมต้องแปดนาทีเนี่ยเอายี่สิบนาทีไม่ได้เหรอ
เสือพาไปโทรศัพท์เสือ
ลืมไว้บนคันนานะฮะ
แล้วลุงหว่างก็มาเหรอ โอ้ลุงหว่างมา
ลุงก็ปั่นเดียวจบเลย
ดื่มร้ายขนาด เครื่องดื่มมันสองสามขวด แก้วจ้าขวด
น้ำไปน้ำไปสามแก้วสามขวด
บกินกับอะไรเขาเขามาให้
เสิร์ฟถึงที่แล้วเปิดถึงที่แล้ว
น้ำบอกข้าวน้ำเก๊กฮวย
น้ำปั่นน้ำกาแฟ
ดีนะเสือไม่บอกว่า
เอ็มร้อยกาแฟ
โอ้โหกินหมดนั่น
กินแต่น้ำครับ กินแท่งเขาเลยครับเนี่ย
แกงหวายครับ ยาที่บอกแกงหวายนี่หวาย
แกงอะไรคะ
แกงหวาย
แกงหวายใส่ปลา
ค่ะคุณลุง
แกงหวายใส่อะไรคะคุณลุง
แกงหวายใส่หวาย
แกงหวายใส่อะไรอีกอ่ะมันมีเนื้ออยู่เนื้อ
ใส่ถ้วยนี่แหละ แกงหวายใส่หวาย
มันมีอิ่ม
<laughs>
แกงหวาย
อิ่มน้ำลุงบอกแล้ว
อันนั้นน่ะมันต้นมันต้นหวายนะมันได้อยู่นะอ้าว
อิ่มน้ำ
น้ำเสือพาไปเหรอ
สี่เจ้าภาพวันนี้เลี้ยงน้ำโอ้
สีเจ้าภาพ เสือพาไปสีเจ้าภาพเลยตั้งแต่เอ็มร้อย
เอ็มร้อยกาแฟน้ำเก๊กฮวยน้ำอัญชันน้ำปั่นน้ำมะพร้าวน้ำโอ้ ฮะ นักดนตรี <laughs> โอ้
มัดก้าฮะ แล้วแล้ว ย่างย่างแล้วเขาโทษนั้นอยู่เราลงไปอยู่
อ่ะกินของหวานก่อนดีกว่านะฮะ
น้ำลาย
เดี๋ยวไปเสือกินของหวานก่อนกินข้าวนะครับ ไม่งั้นมันจะไปตัดกำลังนะถ้ากินข้าวก่อน
อ้าวของหวานเหรอเสือ
ต้องกินข้าวของหวานก่อนครับ
ได้จ้า
กำลังมองหาช้อน <laughs> อยู่นี่ นี่นะฮะ โอเคนะครับทุกคนนะคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมดูจนจบแล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ
มามากินข้าว